กลับไปไม่ชอบ
อย่ามายืนเอ๊ะโอ เอ
เอาแน่มึง
สมควรโอเคพี่ค่ะ
เอามึงแน่
อย่าทำห่างเห เสน่หา ยังดีเสียกว่าชักว่า
โอ้โห
ว
มันว่ามึงชักว่าว
เด็ก
ชักว่าวไปเลย
กวน
บอกกับเขาไปเราไม่ได้ชักว่าว
แล้วทำอะไร
บ้านเราเรียกเลยนะสไลด์หนอน
ยังไง
พูดอะไรอะทะลึ่ง
ฉันหมายถึงว่าวจุฬาพี่คิดอะไร
อ๋อว่าวจุ
ไม่มีใครเขาชักกันแล้วว่าวจุฬาเดี๋ยวนี้
มีเขาเล่นกันเยอะแยะ
อ๋อเหรอมีเหรอ
ใกล้ถึงหน้า
ทะลึ่งตึงบอ
สมควรมันซ่าแต่พี่คุณไม่สู้ หดหัว เหมือนงู แมวเศร้า
โอ้โห หยาม อย่างนี้แถวบ้านเรียกหยาม
ได้ยินสองหู มาหา ว่างูพี่เหี่ยวแม้มาทำเป็นเหี่ยวโอหัง
โอ้ยสุด
พี่คุณ นี่เล่นกับฉันเหรอ
น่าดู
ไม่อยาก
เนี่ย
ได้
ลิ้นห้อยให้ถอยไปห่างๆอย่ามาเหยียบหางงูเห่า
ได้ นั่นน่ะ
น้องมีนพี่ลึกและแม่ฉันนึกพี่เล่น
งูเห่า งูเขียวหรือเปล่า
ผัวมาชวนต้นเล่นหน้าโลง
นั่น
หน้าโลงไม่เล่นนี่คนเขาเห็นกันล่องเก่งจริงหลังโลงก็ไม่เล่า
เอาดิไปดิไปดิ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ใจเดี๋ยว
ไป
เฮ้ยยุงมันจะเยอะนะมันเป็นป่าทั้งนั้น
หันหลังลงตลาดนัดเลยนะ
มันจะเป็นป่ามันจะยุงเยอะนะ ไม่เอาอย่าไป
ที่เก่งจริงหลังโลงกันไม่เล่า มายั่วมายวนแหมมาชวนยิกยิกลิแกเลิกชวนอีกกูเอา
ทำไม
เอาใช่ไหมไปเลิกเลยแล้วกัน พี่ขุน
เอาแล้ววะ
ควร
พี่จำไว้เลยนะ
เอา
ว่าวันนี้พี่ปฏิเสธฉัน วันหนึ่งวันใดพี่อกหักจากอีน้ำค้างเมื่อไหร่ น้ำตาพี่จะต้องเช็ดหัวเข่า